สวัสดีค่ะ วันนี้แดดร้อนมาก ตอนนี้น้องแป้งมาเปิดคลิปด้วยแสงแดดด้วยอุณหภูมิ กี่องศาเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน สภาพอากาศตอนนี้นะคะ ในรัฐฉานเป็นอ๋อ อะไรอะมีเมฆบางส่วนด้วยเหรอ ตอนเนี้ยอยู่ที่ สามสิบ เซลเซียสนะคะ ดูดิ โอ้แดดมันร้อนมากสุดๆก็สามสิบเอ็ดนะคะ ต่ำสุดก็ประมาณยี่สิบนะคะ ที่ในรัฐฉานที่น้องแป้งอยู่ตอนนี้เนี่ย แต่ว่าแดดร้อนมาก ดูสิ ไม่แน่ใจว่าในกล้องเนี่ยจะสะท้อนออร่านางแปงมาถึงขนาดไหนนะคะ แต่นี่เปิดตาไม่ได้ เปิดคลิปได้ โอ้ยขำตัวเอง เห็นมันละกอไหมเอ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะ โอ้ยแสงคือแบบสายตานี่คือแบบฟุ้งฟิ้งมากเลยค่ะ ตอนนี้ ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเขาจะเอามะละกอเนี่ย ก็มะละกอเนี่ยอยู่ที่ในสวนของเรานะคะ ดูดิสวยงามแค่ไหนดูอันนี้ยิ่งสวยมากเลยมาดูฝั่งนี้หน่อย <laughs> สวยมาก อันนี้ก็สวยมากนะคะ เดี๋ยวน้องไปเนี่ย จะเอามะละกอไป อ่า ลองไปทุงเอ้ยลองไปทำแบบอาหาร อ่าแบบตำส้มตำไทยดีกว่านะคะ โอเค เดี๋ยวโทรศัพท์เหน็บแอลจ้ะ ไม่ต้องซีเรียส อืม เอาลูกไหน ใหญ่สุด อันนี้เลยไหมเอาลูกกลมๆหรือว่าลูกยาวๆดี เอายาวๆหรือว่ากลมๆกลมๆเอาเนี่ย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 หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองเอ้ยนับเยอะเกินไปละระวัง เดี๋ยวดูก่อน นี่แต่ว่าแต่ว่าต้องเอานี่นะ เฮ้ยอยู่ฝั่งนี้ไหมสะท้อนแสงไปไหม แบบก็ไม่กลัวยางมันอะ ไม่ หนึ่งสอง สอง อ้าวทำไมมันไม่ขาดอะ โอ้ มียางปะ เออมะละกอก็มียางเนาะไปดีกว่า แดดร้อนมาก ไม่ไหวเดี๋ยวจะแม่ ก็หลบลมตรงนี้แป๊บนึงก่อน <laughs> เดี๋ยวน้องแป้งขอออกไปก่อนนะคะแค่แล้วเจอกันค่ะ หามะนาวอีกแล้วค่ะคือแบบ มีไม่พอ มีไม่พอแม่แค่ลูกเดียวไม่พอนะคะ อุ้ยตัวอะไรเนี่ยดูดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้ดู มันมีตัวหนอนไหม ผีเสื้อใช่ป่ะเออใช่แล้วอันเนี้ยคือผีเสื้อ ที่แบบว่ามันแบบ อ่าเขาเรียกว่ามันอะไรอะ เออมันบินไปแล้วอะก็อันนี้จะเป็นเรือแต่ เรือแต่ เรือแต่อันนี้อะไรคะ ก็ตอนนี้เนี่ยนะคะ น้องแป้งมาหามะนาวนะคะก็ได้เห็นทั้งวันนี้เนี่ยน้องแป้งก็จะมาถ่ายซีรีส์ของน้องแป้งนะคะจะมาตำส้มตำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอันดับแรกน้องแป้งก็จะต้องมาหามะนาวค่ะซึ่งมะนาวเนี่ยต้นเนี่ยน้องแป้งกินทุก ครั้งแบบกินแบบบ่อยมากตอนเนี้ย แทบจะไม่มีแล้วนะคะเพราะว่าทำกินน้ำมะนาวบ้างทำอันนู่นนี่นั่นบ้างคือแบบคุ้มมากอะจากต้นเนี่ยคือแบบกินกินได้เยอะมากๆอะ นี่นะ ไหน ไหน หามะนาวไม่เจอ มะนาว มะนาวจะติดหน้าผากอีกแล้วหาไม่เจอ ฟิวอย่างนั้น เฮ้ย มะนาวไม่มีเลยว่ะ ไหน มันเหลืองแล้วปะเนี่ย โอ้อุ๊ยโอ้อันนี้มันจะแบบหลุดแล้วอะ โอเคก็ได้มะนาวแล้วแต่ว่าเดี๋ยวสิ่งที่น้องแป้งอยากจะพูดถึงนั้นนะคะก็ในวันนี้เนี่ยคือแบบ จาก อี พี ที่แล้วนะคะก็คุณพ่อคุณแม่เนาะก็ได้ไปเอาถั่วเหลืองจากสวนถั่วที่เราได้ปลูกไว้ด้วยธรรมชาติใช้เวลาสามเดือนนะคะก่อนจะออกเมล็ดถั่วมาแบบนี้เนี่ยเราไปปลูกทิ้งไว้สามเดือนเต็มๆนะสามเดือนกว่านิดๆนะคะประมาณสามเดือนกว่าสิบวันอะไรประมาณเนี้ยก็อันนี้ก็เป็นเมล็ดผลงานจากโอท็อปจากบ้าน น้องแป้งเจ้าเสน่ห์นั่นเองนะคะถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์จ้า คือแบบเราก็คือแบบเวลานวดออกมาเป็นเมล็ดแบบนี้แล้วใช่ไหมคะเราก็จะต้องมาเออตากแห้งเอาอุณหภูมิจากแสงแดดอีกทีหนึ่งแล้วก็จะต้องมาคัดเลือกให้เป็นเม็ดสวยๆแล้วก็ทำให้เศษทุกอย่างเนี่ยเอาออกแบบให้สะอาดทุกต้องมาทำอนามัยอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นจากผลงาน จากบ้านน้องแป้งนั่นเองเพราะว่าอันนี้เนี่ยคือแบบเราหวงมากๆเลยนะคะเมล็ดถั่วเนี่ยทำไมต้องหวงรู้ไหมคะคือแบบ คือแบบเเราไม่ใส่ปุ๋ยไม่ใส่อะไรเพราะว่าเราปลูกเองด้วยธรรมชาติอะคือแบบเมล็ดมันเนี่ยคือแบบบางเอ่อ คนอื่นอยากได้อย่างเงี้ยคือแบบหวงมากๆอะหวงมากๆอะเพราะว่าเราต้องเอามาไว้เพื่อที่จะทำถั่วเน่าผงเจ้าเสน่ห์นั่นเองเนาะก็คือแบบอยากจะ ให้ออกมาแบบสวยงามดีงามดีงามดีงามแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ได้มะนาวแล้วเหนื่อยเลยเดี๋ยวขอไปเตรียมเครื่องวัตถุดิบก่อนนะคะว่าวันนี้จะออกมาเมนูไทยเป็นยังไงบ้างนะคะโอเคไปก่อนค่ะ มีไหมวันนี้โอ้มีอีกมี ไหนนะ เมื่อกี้เห็นอยู่เลย ไม่เอาละไป อุ้ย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  ไป มา คลิงมาแล้วค่ะตอนนี้นะคะน้องแป้งรู้สึกอยากจะกินส้มตำมากๆแล้วก็เป็นอยากจะกินรสที่มันออกรสแบบรสชาติคนไทยนะคะเพราะว่าคือแบบ คือแบบที่นี่เนี่ยก็ในรัฐฉานที่น้องแป้งอยู่เนี่ยก็อาจจะมีอยู่นะคะแต่ว่า เอ่อมันอาจจะส้มตำเนี่ยก็อาจจะแบบในแนวไทยใหญ่บ้างหรือว่ามะละกอยำสุดคนไทยใหญ่บ้างนะคะก็ได้กินบ่อยแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยอยากจะกินส้มตำปูปลาร้าแต่ว่าไม่มีปูนะคะก็ มีเท่านี้ก็ใช้ไปเท่านี้นะคะวัตถุดิบของน้องแป้งก็คือใช้โอ้โหมิดสมาเตอร์ อันนี้ก็น้ำมะขามเปียกเนาะแล้วก็ มะเขือเทศ มะนาวที่ไปเอามาค่ะพริก ไปเอามาค่ะแล้วก็มีอันนี้ก็เป็นกระเทียมเนาะแล้วก็มีผงนัวเกลืออันนี้จะเป็นน้ำตาลนะคะมันเป็นน้ำตาลอ้อยอะน้ำตาลอ้อยนะคะ เผื่อเพิ่มรสชาตินะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาล น้ำปลา ปลาร้าปลาร้าเนี่ยมาจากประเทศไทยนะคะเนี่ยก็ มะละกอเนี่ยยังไม่ได้ยังไม่สับเลย คือแบบไม่รู้ว่ามันจะขมหรือเปล่าเพราะว่าคือแบบ ไม่น่าจะขมเนาะลองชิมดูป่ะ อุ้ย อุ้ย อืมได้อยู่นะแม่มันไม่ได้ขมอืม ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวขอสับก่อนสับเป็นไหมเนี่ย โอ้ อ้าย ว้าย สับแค่นี้ก็คือแบบ มะละกอน่าจะเอาลูกยาวๆมาเนาะคุณอาเอาถั่วลิสงมาด้วยเหรอใส่ด้วยป่ะ
เออใส่กัน โข โขมาเยอะ
อือฮึ ขอวางแบบถนัดถนัดนิดหนึ่งนะคะ จะเป็นแม่ค้าขายส้มตำได้ปะเนี่ย ฝึกฝึกไว้ก่อน เผื่อจะเปิดร้านไง สับเอานะคะคือแบบชอบแบบไหนก็อันนี้คือ เพิ่มสูตรของนางแปงไปด้วยค่ะ กระเด็นกระดอนโตเป็นมะละกอหมดแต่มันเขียวมากเลยนะมะละกออ่ะ
มันต้องหนุ่ม
มันยังหนุ่มอยู่ป่ะ
หนุ่มว่ากินได้
โตนางแปงนี่คือแบบ
นั่งที่นี่หรอนั่งนี่หรอ
นั่งเก้าอี้ด้วย โอ้ อือหือ ตัวนางแปงเป็นมะละกอหมด น่าจะกินได้อยู่นะ แบบเนี้ย แม่ค้าลูกค้าลูกค้าหนีหมดแน่เลย ถ้าให้ถ้าจะดูน้องแป้งเนี่ยคือแบบต้องใช้เวลามากเดี๋ยวขอทำก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง กระเด็นกระดอนหมดเลยโอ้น่าจะได้แล้วครกหนึ่งอะ โอ้โห แบบว่าเป็นมะละกอทั้งกระท่อมแล้วอะตอนนี้ขอตำก่อนได้ปะอันนี้น่าจะได้อยู่นะครกหนึ่ง มา วางครกยักษ์มา เออ พริกใส่กี่เม็ดอะอันนี้จะเป็นพริกขั่วนะคะใส่ดูในครกนี้นะคะ พริกไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเออนี่ใส่สิบเม็ด แล้วพริกขี้หนูคอยอ่ะ อันนี้ใส่ให้หมดเลย หนึ่งอันนี้มีพริกสีส้มด้วยนะ สอง สาม สี่ ห้า พริกสิบห้าเม็ดตายเป็นตายแน่เลย โอ้โห อันนี้คือ สับมะละกอเหรอ แสบหมดเลยค่ะ ใส่ไปแล้วนะคะสิบห้าเม็ดแล้วก็กระเทียมลงจ้ะ กระเทียม กระเทียมแล้วก็ใส่โอ้โหดูในนี้ยังมีมะละกอตายแล้ว <laughs> ผงโนผงโนใส่น้อยเดียวนะคะใส่นิดเดียวพอโอเค แล้วก็ใส่เกลือนิดนึง นะคะ ตำค่ะ โอ้โหสะเทือนไปทั้งเมืองเลยโอ้ย เก็บใส่ <laughs> ไม่มีใครเห็น <laughs> แป๊บนึงแป๊บนึง สะเทือนไปทั้งกระท่อมเลยจ้ะ พริกสิบห้าเม็ดเนี่ยจะเผ็ดไปไหมเนี่ยไม่เผ็ดเนาะ โอ้มันละกึกกึยมันละกึกกึย โอ้ยคือแบบส้มตำนี่ต้องมาเพลงอีสานนะ อือหือ สนุกดีจังเลย ขอใส่ มะเขือเทศลงไปนะคะ ไม่สิเขาต้องใส่อะไรด้วย เดี๋ยวขอเพิ่มอันนี้ด้วยนะ เพิ่มอันนี้ด้วย ถั่วลิสง สูตรอะไรไม่รู้ ลืมใส่น้ำตาลได้ไงอ่ะ ใส่ลงไปน้ำตาลน้ำตาลโอ้โหหวาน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 นิดเดียวพอ อ๋อบีบมะนาวใส่ เฮ้ย ใครอ่ะคุณนาย อือหือ แซ่บ โอ้โหมะนาว หอมมาก อือหือ แหลมแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไป สลุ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 โอ้โหสบายสบาย แล้วก็ใส่น้ำน้ำอ้อยลงไปเพียงเล็กน้อย โอ้ยน้ำตาลน้ำตาลอ้อยอ่ะ อืมน่าจะพอแล้ว แล้วก็ ใส่ปลาร้าลงไป โอ้ เออได้ได้ได้ หมดแล้วของดี เดี๋ยวมาดูหน้าตามนะคะจะเป็นยังไงอุ้ย โอ้โหนี่เครื่องเหรอเนี่ย ทำไมเยอะจังเลยน้ำ น้ำมะขามใส่ โอ้โหแค่ น้ำวันนี้ กลิ่นก็หอมแรง ว้าย มาดูหน้าตากันดีกว่า เปิดบานจังหน้าตา ใส่มะละกอลงไปนะคะนี่ สวโอ้ยเยอะไปปะเนี่ย ใส่หมดเลย ยั่วยั่วยั่ว อุ้ย หน้าตาใช้ได้อยู่นะ อ๋อมันละก็เกยมันละก็เกย หอมปะ หอมนะเนี่ย เฮ้ มันใช่ปะเนี่ย กลิ่นมันมาดีมาก ไม่ใครจะเชื่อว่านางแปงก็ทำมะละกอสุดตำแบบ อือ กลิ่นนี้คือแบบได้มากเลยนะ ใครจะเชื่อแต่ว่ามะละกอแบบว่าเขียวไปนิดหนึ่งนะไม่เป็นไรเพิ่มโอ้โห อือหือ คือแบบต้องมีไก่ย่างข้าวเหนียว เออ ได้อยู่นะสีสันก็ทำไมแบบว่ามันเป็นมะละกอมันขาวขาวขนาดนี้คะเนี่ย เอาเอาถั่วลิสงไป อืม ใช่เลย สุดฝีมือนางแปง <laughs> ใช่เลยพริกเผ็ดมาก จานนี้เธอกินคนเดียวไปเถอะ ใช่เลยนี่คือส้มตำครกยักษ์ใครเคยดูหนังที่แบบว่าอันที่แบบส้มตำที่แบบว่ามันเป็นคนคนตัวใหญ่ๆอ่ะที่แบบว่ากินส้มตำแล้วมีฝรั่งอ่ะ อืมเพิ่งจะคิดได้นะคะว่าคือแบบเคยดูหนังนั้นไหมชื่ออะไรอ่ะ ชื่อหนังเรื่องอะไรอ่ะคอมเมนต์มาหน่อย อืม มันแบบมีฝรั่งเลย ใช่เลย อืมใช่ ใช่ไหม นี่แหละส้มตำครกยักษ์ ที่แบบคนตัวใหญ่กินอ่ะ อืม ใช่ สุดนี้เลย คือมือน้องมันแสบนิดนึง อืม อร่อยมากเลยอ่ะ คือจะบอกเลยว่าส้มตำถาดเนี่ยผ่านเลยนะคะ บอกได้คำเดียวว่าแซ่บอีหลีเด้อพี่น้องเด้อแซ่บเด้อ อ่าพริกสิบห้าเม็ดจ้ะก็คือสูตรน้องแป้งเนี่ยก็คือแบบ ไม่แน่ใจว่าเขาใส่ถั่วลิสงไหมแต่ว่าน้องแป้งก็เพิ่มถั่วลิสงลงไปแต่ว่ามันก็ได้มากเลยนะคะและน้องแป้งก็ใช้พริกแห้งเนี่ยแหละ พริกขั่วแห้งเนี่ย อืมน่าจะเป็นแบบนี้แหละที่ที่ดูเขาตำแล้วก็ตอนตอนเขาทำเนี่ยเนาะก็ดูเขาแบบ อืมน่ากินจริงๆพอเราทำกินแล้วก็เออสูตรของเราก็ใช่เลยนะคะก็นางแปงก็สามารถทำขายได้นะคะเนี่ยเปิดร้านได้เลยนะคะ ไม่ไหวแล้วคือแบบเผ็ดจริงๆแต่ว่ามันอร่อยมากบอกได้คำเดียวเลยว่าอร่อยนะคะท่านไหนที่ได้ชิมฝีมือน้องแป้งเนี่ยรับรองการันตีได้เลยว่าคือแบบลืมทางกลับเลยอะ อืม ถ้าเรากินเอาลืมทางกลับบ้านแน่เลยนะคะ ก็ หากใครชอบนะคะที่น้องแป้งถ่ายทำซีรีส์อยู่บ้านแล้วก็มา ทำให้ มาโชว์ฝีมือตัวเองของสาวเชียงตุงคนนี้นะคะก็สามารถทำได้อย่างเงี้ยก็คือฝากเป็นกำลังใจน้องแป้งด้วยนะคะหากใครชอบก็ กด subscribe ด้วยนะคะก็ยินดี ยินดีท่านที่เพิ่งจะเข้ามาติดตามด้วยนะคะยินดีที่จะเป็นเพื่อนด้วยแล้วก็ มะละกอจะติดคอแล้วค่ะ <laughs> ก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะคะที่ท่านไหนที่ เข้ามาติดตามน้องแป้งใหม่ๆก็น้องแป้งยินดีต้อนรับนะคะก็ ตอนนี้นี่คือแบบน้ำลายไหลแล้ว แซ่บอีดีอะ ผ่าน อยากมีข้าวเหนียว อยากมีไก่ย่าง หมูปิ้ง อยากมีไก่ทอด แล้วก็อยากมีอะไรอีกอะขนมจีน แล้วก็อยากมีอะไรอะขาไก่ ตีนไก่ ตอนนี้คือแบบแซ่บมากนะคะเดี๋ยว เปลี่ยนคลิปเลยดีไหมจบคลิปแล้วก็กินหลังกล้องเลยนะคะหากใครชอบก็ฝากด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกัน อี พี ใหม่นะคะสำหรับวันนี้ขอล่ำลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย น้ำตาตกโอ้ย เพิ่มสีสันให้กับคุณนายนิดหนึ่งเอ้ยไม่ใช่สิทุกคนนิดหนึ่งตอนนี้ก็เก็บแล้วเพราะว่าจะต้องเก็บแล้วตากเก็บแล้วตากอย่างนี้นะคะ
ตักเลย
เออก็คือแบบต้องดูแลรักษาแบบทนอมถนอมทนอมถนอมไหวไหมเนี่ย เพิ่มเพิ่มสีสันนิดนึง อันนี้ก็ ฝนจะตกแล้วนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงจะครึ่งแล้วค่ะดูดูชัดๆเมล็ดของถั่วของเรานะคะเนี่ย สวยงามมาก เหนื่อยไหมคะคุณนายเดี๋ยวไปกินส้มตำกันนะ ตำส้มตำรอ
จำไว้อะ
ตำแล้วค่ะ คุณนายบายบายหน่อยไปแล้วบายบาย